สวัสดีครับ และนี่ก็คือรายการ BCN Inspiration นะครับผม ห่างหายกันไปนานนะครับกับ รายการนี้นะครับกับรายการพูดมากมายจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่รายการพูดมากมายเว้ยที่เราไม่ได้ทำนาน ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานเหมือนกันเพราะว่า ผมเนี่ย ทำคลิปหายเนี่ย ของช่อง BCN เนี่ยทำหายไป4คลิป ช่อง Gamer Movie ทำหายไป2คลิปรวมด้วยกันแล้วเนี่ย6คลิปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยขอโทษด้วยแล้วก็จะ คือ จริงที่ว่าผมเนี่ยพูดหลายรอบแล้วจะกลับมาลงคลิปสม่ำเสมอแต่คืออันเนี้ยผมทำคลิปหายจริงๆนะครับแล้วคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเวลาที่ค่อนข้าง จำกัด น้อยนะครับขอโทษด้วย ก็คลิปหน้าเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะวันไหนแต่ผมจะไม่ให้เกิน3วัน 3-4 วันอะระยะห่างอะเพราะว่าเดี๋ยวมันนานเกินไปเพราะว่า ตอนเนี้ย ผมต้องรีบลงคลิปเนี้ยวันนี้เลย ไม่งั้นอะ มันจะไม่มีคลิปลงจริงๆตอนเนี้ยผมกำลังคิดอยู่ว่าจะกลับไปทำคอนเทนต์เดิมซ้ำไหมหรือว่าจะ ยอมปล่อยคอนเทนต์นั้นไปแล้วเผื่อไม่มีคอนเทนต์จริงๆค่อยกลับไปทำคอนเทนต์เดิมนะครับแต่ผมก็ไม่อยากทำไงเพราะผมรู้แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ส่วน รายการอะไรนะครับที่ จะมาบ้างที่เป็นรายการเก่าๆเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่รู้แต่ตอนนี้เอารายการพูดมากมายมาก่อน คือตอนนี้เดี๋ยวหาเรื่องคุยไปเรื่อยๆก่อนนะเอาให้มันพอสัก 3-4 นาทีเนี่ยค่อยปิดคลิปนะครับ คือจะบอกก่อนว่า คลิปเนี้ยขอโทษด้วยที่มันน่าเบื่อเพราะว่าผมไม่รู้จะ ใส่อะไรเข้าไปจริงๆเพราะคือคลิปเนี้ยจะบอกก่อน ผมคิดไม่ออกแล้วคือคลิป หายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าผมอยากจะทิ้งระยะไว้2อาทิตย์เกือบ3อาทิตย์ไม่ใช่นะแต่ผมทำคลิปหายจริงๆก็ตอนแรกก็กุ้มนะว่าจะเอายังไงดี คือ เป็นใครเนี่ยใครก็ต้องกุ้มใช่ไหมช่วงแรกๆนะครับที่รู้ตัวว่าทำคลิปหายไป6คลิปแต่พอหลังจากนั้นเนี่ย1วันได้มั้ง1วัน2วันผมก็เริ่ม ไอ้เชี่ยถ้าเกิดกูอยู่อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้คอนเทนต์แล้วคลิปมันจะทิ้งช่วงผมก็ได้ทำการคิดครับ คิดว่าทำคอนเทนต์อะไรแต่มันก็คิดไม่ออกนะครับจะกลับมาพูดเรื่องเดิมไหม ก็ไม่ควรนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมเนี่ยคลิปหน้าเลยอัดวันนี้เลย ลงน่าจะ หลังจากวันนี้ 2-3 วันนะครับ แต่อัดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไปอัดคลิปก่อนนะ ส่วนจะได้ชมอันไหนเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ อันนี้น่าจะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผมจะไปอัดคลิป พูดไปก่อนเลยนะ 5 สิ่งที่ ห้ามเดี๋ยวหรืออะไรสักอย่างอ่ะเกี่ยวกับโรคโควิดเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปแป๊บนึงรอก่อนนะ คลิปนี้ถ้าชื่นชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ผมขอลาไปก่อนนะครับ เพราะว่า 1 ต้องรีบไปทำคอนเทนต์ 2 ไปคิดคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้มันลงทันและให้มันถี่กว่าเดิมถี่กว่าเดิมอีกเพราะว่า ผมเนี่ยหายไป 2-3 อาทิตย์มันจะมีผลจริงๆ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ 150 Subscribe นะครับ ตอนนี้ 150 Subscribe แล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขนาดยังไม่ไปก็ขนาดหายไปนานเนี่ยก็ยังมียอดซับเพิ่มมานะครับนี่นะครับ โอเค ผมอยาก100,000 ซับจริงๆนะครับ ผมขอร้องแหละ ขอ100,000 ซับ บ๊ายบาย